วันนี้ผมไปธุระแถวมาบุญครองมาครับนึกขึ้นได้ว่าเออพาสปอร์ตจะหมดอายุละก็เลย เดี๋ยวไปทำพาสปอร์ตดีกว่า ที่มาบุญครองเนี่ยเขามีจุดทำพาสปอร์ตนะอยู่ชั้น ห้า ฝั่งโตคิว ก็เข้าไปเลยครับ ไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะมีคิวสองแบบมีคิวแบบ walk in กับออนไลน์ออนไลน์เนี่ยเราต้องจองล่วงหน้ามาก็จะมีระบบนะครับ ผมไม่ได้จองล่วงหน้าครับ ก็เลย walk in walk in เข้าไปก็ไม่ได้นานครับ ไปแป๊บเดียวเอง เจ้าหน้าที่ก็เช็คนู่นนี่นั่น ผมไม่ได้เตรียมพาสปอร์ตไปนะเขาก็เลยต้องขอหน้าพาสปอร์ตเก่า เพื่อที่จะระบุตัวเลขให้มันถูกต้องหมายถึงว่าเลขพาสปอร์ตเก่า แล้วเขาก็ให้คิวมา พอให้คิวมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เดินเข้าไปเลยครับเนี่ยฮะเข้าไปในห้องที่จะทำพาสปอร์ตซึ่งคล้ายๆกับที่แจ้งวัฒนะเลยครับ คือมันใหญ่มาก คือมันมีโต๊ะมี seat เยอะมาก มีมีเคาน์เตอร์เยอะมากเนี่ยผมได้เคาน์เตอร์ที่เจ็ดอ่าสี่สิบเจ็ดนะครับ พอไปถึงปุ๊บน้องๆก็ต้อนรับดีมากบริการดีมากนะเช็คประวงเช็คประวัติเขียนกรอกเอกสารนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็สแกนมือสองฝั่งสแกนนิ้วโป้งแป๊บเดียวเองถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จเสร็จ ผมว่า สิบ นาทีอะเสร็จละนะครับพอสิบนาทีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ออกไปจ่ายเงินชำระเงิน ผมทำแบบอ่าสิบปีนะครับก็ใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอนก็ได้ครับอ่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ผ่านบัตรเครดิตก็ได้แต่มีชาร์จนะผ่านบัตรเครดิตนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จ่ายค่าจัดส่งนะครับผมให้เขาจัดส่งให้ก็จัดส่งเป็นไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะครับสี่สิบ บาทนะจ่ายเป็นเงินสดนะครับอันนี้ก็รวมแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะได้ สิบ ปีทำคลิปมานี่คือจะชื่นชมฮะเอาไปเลย หก ดาว <laughs> ดีมากครับบริการแบบ world class จริงๆครับรวดเร็วนะครับสิบ นาที สิบห้า นาทีเสร็จนะครับน่ารักมาก เยี่ยมไปเลย